แล้วหลังจากฟันเข้าที่เนี่ยอะไรที่ดีขึ้นเยอะๆเลย
เอ่อปัญหาเรื่องอ่าของระบบย่อยอาหารนะก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้คือเรามีปัญหาเรื่องการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดนะแล้วก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่องการปวดท้องบ่อยๆฮะท้องผูกบ่อยๆแต่ตอนนี้คือปัญหาตรงนั้นไม่มีแล้วฮะครับเพราะว่าเราเคี้ยวอาหารได้ละเอียดขึ้นปัญหาเรื่องการสบฟันปัญหาเรื่องเหงือกคือทุกอย่างเลยฮะคือดีดีขึ้นแบบมากๆเลยครับตอนนี้
มาเจอหมอนีกับคุณซอฟนะคะ น้องซอฟนั่นเองนะคะ
น้องซอฟนะคะน้องซอฟมาจากที่ไหน
มาจากหาดใหญ่ครับ
อันนี้คือฟันของน้องซอฟก่อนจัดนะคะ เคสฟันล่างยื่นคร่อมฟันบนนะคะ ถ้าดูก็คือมีฟันซ้อนเข้าไปตรงนี้ พอฟันซ้อนไปตรงนี้เนี่ย บนบนก็จะเบี้ยวข้างนี้ ล่างก็จะเบี้ยวข้างนี้นะคะตอนแรกหมอ plan ไว้ว่าจัดฟันแบบไม่ผ่าตัดแล้วมีหมุดอยู่ตรงนี้ ตัวหนึ่ง มาดูน้องซอฟหน้าน้องซอฟในปัจจุบันนี้นะคะอ่ะสรุปว่าเราได้ปักหมุดจัดฟันไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่ได้ปักเลยเนาะเป็นจัดฟันอย่างเดียวทำยังไงให้ฟันเข้าที่ได้ง่าย
อ่าทำตามที่คุณหมอแนะนำอ่าทุกๆเดือนเลยครับก็คือฝึกวางลิ้นแล้วก็เกี่ยวยางตามที่คุณหมอบอกครับเท่านั้นเลยฮะ
แล้วฟันเข้าที่ยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้คือฟันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะก็คือดีดีหมดเลยครับก็คือฟันตรงอ่าฟันบนฟันล่างตรงกันแล้วแล้วก็ปัญหาการสบฟันก็ดีขึ้นแบบมากๆเลยฮะ
ซอฟยิ้มนะคะเคสน้องซอฟเป็นเคสที่หมอภูมิใจมากเพราะว่าน้องมาจากหาดใหญ่แล้วน้องก็มาทุกเดือนจัดฟันแบบไม่ผ่าตัดแก้ฟันล่างยื่นคร่อมฟันบนนะคะไม่ต้องถอนฟันเลยแล้วก็ไม่ต้องมีหมุดด้วยน้องซอฟเกี่ยวยางอย่างเดียวเพื่อให้ฟันเข้าแล้วก็ฟันบนตรงฟันล่างเป๊ะเลยนะคะได้มาดูฟันน้องซอฟใกล้ๆนะคะเห็นไหมคะว่าฟันเข้าฟันเข้าเป็นแบบหน้าปกติเลยน้องซอฟอ้านะคะเห็นไหมคะจัดฟันนะคะของน้องซอฟจะถอดแล้วนะคะที่เหลือก็คือแก้ตรงนี้ให้สนิทนะคะฟันบนฟันล่างตรงข้างนี้สนิทกันแล้วของน้องซอฟนะคะเคสน้องซอฟนะคะไม่ได้ปักหมุดเลยแล้วก็ไม่ได้ถอนฟันนะคะเกี่ยวยางดึงฟันเพื่อดึงฟันล่างเข้าอย่างเดียวนะคะตอนนี้ก็จะแก้ตรงข้างขวาที่ยังชนกันไม่สนิทนะคะก็จะเกี่ยวยางอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะน้องซอฟการเกี่ยวยางทำยังไงให้ฟันเข้าเร็วๆคะ
อ่าก็ใส่ยาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็ถอดเฉพาะแค่ตอนทานอาหารแล้วก็แปรงฟันครับแล้วก็อ่าห้าหกวันละห้าร้อยครั้งตามที่คุณหมอบอกครับ
เกี่ยวยางยังพูดชัดไหมคะ
พูดได้ปกติครับ
พูดได้ปกตินะคะ
ครับ
Wow.